โอเค อาทิตย์ที่แล้วเราอยู่ในขณะที่เรากำลังศึกษาเรื่องความคิดหลัก จะแบ่งให้เห็น โอเค ความคิดหลักเราถามว่าคืออะไรความคิดหลักคืออะไร และเราเห็นว่าเมื่อเราคิดถึงความคิดหลักก็ นักเทศจะได้ช่วยเราเห็น ชัดสิ่งที่เคยเห็นไม่ชัด และ นี่เป็นสิ่งที่ เราอาจจะ เราเคยยกตัวอย่างเรื่อง เรื่องโกรบันโอเคก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะอ่านได้และเราอาจจะ เข้าใจหลักการได้แต่เรา อาจจะไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยเห็น ชัดเจน แล้วหน้าที่ของศิษยาภิบาลหน้าที่ของนักเทศหรือผู้สอนก็คือจะช่วยเขา จะช่วยผู้รับฟังเข้าใจได้ชัด และนี่เป็นสิ่งที่ เป็นหน้าที่หลักของเรา แล้ว โอเค และเราถามว่าทำอย่างไรโอเคก็เมื่อเราคิดถึงความคิดหลักเราคิดคืออะไรและเราคิดทำอย่างไร และเราคิดจะทำอย่างนี้ด้วยการใช้หัวข้อเรื่องและคำเติมเต็ม เมื่อเรา คิดถึงสิ่งนี้ก็เราคิดถึงความคิดประกอบด้วยหัวเรื่องและส่วนเติมเต็ม เพราะ เราเข้าใจว่าบางครั้งเราอ่านพระคัมภีร์และเราเห็นว่ามีความคิดหลักและมีความคิดเห็นอื่นมีคำเติมเต็ม ที่จะช่วยเราเข้าใจอย่างเต็มที่ เมื่อเราคิดถึงความคิดหลักก็ เราจะถามว่า เรากำลังคุยเรื่องอะไรหรือเรากำลังพูดเรื่องอะไร ถ้าเราไม่รู้ ก็เราต้อง ศึกษาอีก และเมื่อเราบอกว่าเรากำลังคุยเรื่องอะไรหรือเรากำลังพูดเรื่องอะไรสอนเรื่องอะไรนี่ไม่ใช่เป็น เหมือนในไวยากรณ์ก็ใครเป็น คำนำ แต่เรากำลังพูดถึงอะไร และ ถ้าเราบอก แค่ตรงๆว่าการสร้างสาวกหรือการเป็นสาวกก็นี่อาจจะเป็นสั้นเกินไปนี่ไม่ เต็ม ไม่ใช่เป็นความคิดเต็ม โอเคก็ถ้าเราคิดถึงความคิดหลักก็เราต้องมี น่าจะมีประโยค ที่จะช่วยเราเข้าใจจะช่วยเราเห็นอย่างชัดเจนว่านี่คืออะไรหัวข้อคืออะไร และเราจะ แทนที่จะบอกว่าการเป็นสาวกก็เราจะพูดถึง ในข้อนั้นกำลังสอนอะไรบ้างเรื่องการเป็นสาวก ก็นี้เป็น จะช่วยเราเห็นชัดกว่าถ้าเราแค่บอกว่าการเป็นสาวกก็ โอเคก็ได้ แต่เมื่อเราอ่านในข้อพระคัมภีร์ก็บางครั้งเราเห็นข้อพระคัมภีร์ ที่บอกว่าการติดตามพระองค์เป็นการเป็นสาวก และ เราเห็นอีกข้อหนึ่งที่สอนเราเรื่องการติดตามพระองค์ เมื่อเรามีความทุกข์ยากลำบาก เมื่อเรามี คนต่อต้านเราเมื่อเราถูกข่มเหงโอเคก็เราจะ สิ่งนี้เราจะบอกว่าเป็นเรื่องการเป็นสาวกแต่ไม่ใช่เป็นแค่ เรื่องการเป็นสาวกเท่านั้น แต่จะมีความคิดหลักก็อาจจะเป็นมากกว่าแค่การเป็นสาวก ก็ถ้าเราพูดถึงแค่คำเดียว เป็นสาวกหรือสาวกก็อาจจะเป็นไม่ชัด แล้วเมื่อเราคิดถึงหัวข้อเรื่อง เราคิดถึงการทดสอบลักษณะของผู้ชายหรือของ คน ก็นี้จะช่วยเราเห็น สิ่งที่ พระคัมภีร์กำลังสอนอยู่ในข้อเหล่านั้น แล้วเมื่อเราคิดถึง คำเติมเต็ม เมื่อเราถามว่า เมื่อเราบอกว่าการทดสอบลักษณะของคน เราอาจจะถามว่าอะไรคือการทดสอบ ลักษณะของคน เมื่อเรามีคำเติมเต็มก็เราจะเริ่ม มีคำ มีความคิดหลักเต็มที่ <coughs> เช่น การทดสอบ ของ ขอโทษการทดสอบลักษณะของผู้ชายคือ เขาจะทำอะไรถ้าเขารู้ว่าไม่มีใครจะรู้เขาทำสิ่งนั้น โอเคถ้า เรา เพื่อสิ่งที่จะช่วยเรา ตีความคิดหลักอย่างถูกต้องคือเรามีคำถามต่างๆที่จะช่วยเราเข้าใจ จะช่วยเรา ตัดสินใจว่าอะไรคือความหลักความคิดหลัก และความคิดเติมเต็มก็จะช่วยเราเห็น สิ่งที่กำลังสอนอยู่เรื่องหัวข้อเรื่อง เมื่อเราคิดถึงทุกย่อหน้าทุกบทหรือทุก ใช่ ทุกบท และเราเห็น มันกำลังพูดถึงความคิดหลักนั้นก็เราไม่สามารถจะเข้าใจข้อเหล่านั้นจนถึงเราสามารถจะบอกว่านี่คือหัวข้อเรื่องและนี่เป็นคำเติมเต็ม และแน่นอน เราจะมี หลายความคิด อื่นที่จะช่วยเราเข้าใจความคิดหลักแต่เราต้องรู้ความคิดหลักก่อนเราต้องรู้ว่าผู้เขียนในข้อเหล่านี้เขาเขียนเรื่องอะไร เขาพูดถึงอะไร และ ถ้า ก็เราถามว่าเขาพูดถึงอะไรและ ทำไมเขาพูดถึงสิ่งนี้ ถ้าเราตอบไม่ได้สองคำถามข้อนี้ก็เราไม่สามารถจะบอกว่าเราเข้าใจ ข้อพระคัมภีร์ที่เรากำลังสอนอยู่ ก็ใน2เปโตรบทที่1เมื่อเปโตรพูดถึงการ จงจำไว้หรือระลึกถึง ก็เราต้องถามว่าเขาพูดถึงอะไรแล้วเขากำลังพูดถึง กำลังระลึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นแค่ระลึกถึง ก็เราระลึกถึงอะไรเราระลึกถึงเมื่อเราเป็นเด็กๆหรือเราระลึกถึงเมื่อเราเป็น วัยรุ่นหรือเราระลึกถึงเมื่อเรา เป็นเจ้าของม้า12ตัวก็ ระลึกถึงอะไรก็เราต้องรู้เขากำลัง ระลึกถึงอะไร และ หลังจากนั้นเราต้องถามว่าทำไมเราสมควรจะระลึกถึงสิ่งนั้น ถ้าข้อพระคัมภีร์ เช่นในลูกาบทที่1ก็ลูกาบอกว่าเขาเขียนสิ่งที่เขาเขียนไว้เพื่อ เราจะรู้ สิ่งที่มันยังมั่นคง และจะ เขาบอกว่าด้วยที่จะเรียบเรียง เรื่องตามลำดับฝากให้ท่านด้วยโอเคก็ นี่เป็นเกี่ยวกับ พระเยซูคริสต์และจะช่วยเราเข้าใจอย่างชัดเจนเรื่องชีวิตของพระเยซูคริสต์และเขา พูดอย่างนี้เพราะอะไรแล้วเราสมควร จะหาคำตอบเรื่องนี้นี่คือทำไมเรามีคำเติมเต็มและมีหัวข้อเรื่อง แล้ว เราจะเปิดดูในสดุดี บทที่117หนังสือของเราเราใช้ตัวอย่างเหล่านี้ แต่เมื่อเรา ดูในข้อนี้ เราจะเห็นว่าโอประชาชาติ ทั้งปวงเอ๋ยจงสรรเสริญพระเยโฮวาห์เถิดชนชาติทั้งหลายเอ๋ยจงยกย่องพระองค์เถิด และ ในข้อที่สองเพราะความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อเรานั้นใหญ่หลวงและ ความจริงของพระเยโฮวาห์ดำรงเป็นนิจจงสรรเสริญพระเยโฮวาห์เถิด โอเคก็ อะไรคือ หัวข้อเรื่อง คุณคิดอะไร อ๋อไม่สมควรจะดูในหนังสือก่อน
เรียกให้มาสรรเสริญครับ
โอเค <coughs> แต่ เขากำลังสอนอะไรเรื่องการสรรเสริญหรือเขากำลังสอนเรื่องอะไร
ลักษณะของพระเจ้า
โอเค แล้ว นั่นเป็น เราสมควรจะสรรเสริญพระเจ้าเราสมควรจะยกย่องพระองค์ใช่ไหม แต่ มันกว้างเกินไปไหม เพราะไม่ค่อย พูดถึง สิ่งที่ ไม่ค่อยพูดถึงการสรรเสริญ บอกว่าเราสมควรจะสรรเสริญแต่ไม่ใช่อธิบายทำไม หรือลักษณะของการสรรเสริญใช่ไหม แต่เป็นลักษณะ ของอะไร
บอกว่าเพราะอะไร แต่ไม่ได้อธิบายว่า สรรเสริญอย่างไรบ้าง
โอเคแต่ คุณกำลังเข้าใกล้ <laughs> ก็ สมควรจะสรรเสริญพระเจ้า เพราะอะไร
เพราะความรักมั่นคง เพราะความซื่อสัตย์
ใช่ โอเคนี่คือ ความคิดหลักคือ ทุกคนสมควรจะสรรเสริญพระเจ้า ใช่ไหม แล้ว ไม่ใช่จึงความคิดหลักไม่ใช่คือ การสรรเสริญพระเจ้าแต่ทำไมเราสมควรทำไมทุกคนสมควรจะสรรเสริญพระเจ้า และ ความ คำเติมเต็มคือ สองอย่าง เพราะอะไร คุณบอกว่าเพราะความรักของพระเจ้าและเพราะ ซื่อสัตย์ของพระเจ้า โอเคก็นี่คือ ในข้อเหล่านี้เพราะเป็นบทสั้นๆก็ไม่ค่อยมีการพัฒนาความคิดหลักใช่ไหม เหมือนในถ้าจะเปิดดูในกาลาเทียก็จะอาจจะเห็นว่าตั้งแต่กาลาเทียบทที่1ถึงบทที่4ก็จะเห็นการพัฒนาความคิด เยอะมาก แล้วเราจะไม่ทบทวนนั้นวันนี้ แต่ ในข้อนี้เราเห็นแค่ว่าเราทุกคนสมควรจะสรรเสริญพระเจ้าและทุกคนสมควรจะสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่า ความรักของพระเจ้าและความซื่อสัตย์ของพระเจ้า และความซื่อสัตย์ของพระเจ้าเป็นไม่ใช่เป็นสิ่งชั่วคราวแต่เป็นนิจ ดำรงเป็นนิจก็เราขอบคุณพระเจ้าเรื่องนี้ และนี่เป็นตัวอย่างสั้นๆของการตีความคิดหลัก ของ ข้อเหล่านี้ แล้ว ต่อไปนี่ ยาวกว่านิดหนึ่ง ในฮีบรูบทที่10ก็ในข้อนี้เรามีแค่ประมาณ6ข้อแต่ มีความคิด หรือ มีคำเติมเต็มมากกว่าและมีการพัฒนาความคิดเห็นความคิดหลักมากกว่าในสดุดี บทที่117และข้อนี้ กำลังพูดถึง เรื่องพระเยซูคริสต์เป็นมหาปุโรหิตของเรา แต่ได้พูดถึงพันธกิจของพระองค์ในการเป็นมหาปุโรหิตของเราด้วย ลูกาช่วยอ่าน ข้อที่19ถึง25หน่อยครับ ครับ
ฮีบรูบทที่10ข้อที่19ถึง ข้อที่19ถึง25บอกว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเมื่อเรามีใจกล้า ที่จะเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซู ตามทางใหม่และเป็นทางที่มีชีวิตซึ่งพระองค์ทรงเปิดให้เราผ่านเข้าไปทางมั่งนั้นคือทางพระกายของพระองค์และเมื่อเรามีปุโรหิตใหญ่ เหนือหมู่คนของพระเจ้าแล้วก็ให้เราเข้าไปใกล้ด้วยใจจริงด้วยความไว้ใจเต็มที่มีใจที่ได้รับการประพรมให้พ้นโทษพ้นจากมโนธรรมที่ไม่ดีและมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำสะอาด ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้น โดยไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์และขอให้เราพิจารณาดู เพื่อจะปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดีอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคน ทำเป็นนิสัย แต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะพวกท่านก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว
ขอบคุณครับก็ หัวข้อเรื่องคืออะไร
การเข้า การเข้าหาพระเจ้าครับ
ใช่ โอเคการเข้าหาพระเจ้า เพราะ พระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์เป็นมหาปุโรหิตของเราใช่ไหม
ครับ
โอเคก็ หัวข้อเรื่องก็เราจะบอกว่าเป็น สิ่งที่สมควรจะเกิดขึ้นเพราะเรามีสิทธิ์หรือเราสามารถจะเข้าใกล้กับพระเจ้าเพราะ พระเยซูคริสต์ ทรงทำอะไรเพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็น มหาปุโรหิตของเราแล้ว ถ้าเราคิดถึงสิ่งที่เป็นคำเติมเต็ม ก็จะเป็นอะไร สิ่งที่จะสนับสนุนความคิดหลักของข้อเหล่านี้
สิ่งที่ควรเกิดขึ้นหลังจากที่เราเข้าไป ใกล้ด้วยใจจริง
โอเค
การ การหนุนใจแล้วก็แสดงความรักต่อ คนอื่นในหรือว่าพี่น้องของเราในที่นมัสการ
โอเคก็ คิดว่า เราอาจจะดูในข้อนี้และมีบางสิ่งบางอย่างที่จะช่วยเราเห็น คำเติมเต็ม เช่นในข้อที่22จะบอกว่า ก็ให้เราเข้ามาใกล้ด้วยใจจริง ด้วยความเชื่ออันเต็มเปี่ยม โอเคก็ผมอาจจะมี ฉบับอื่นจากคุณแต่เราเห็นว่าให้เราเข้ามาใกล้ โอเคก็เราเข้าใกล้พระเจ้าด้วยใจจริงด้วยความเชื่ออันเต็มเปี่ยม ก็เรามีความมั่นใจในการเข้าใกล้กับพระเจ้าใช่ไหม แล้ว นี่จะแสดงว่าเราสมควรจะทำอะไร เราสมควรจะเข้าใกล้กับพระองค์ได้ยังไง โอเคและในข้อที่23ให้เรายึดมั่น ในความเชื่อ ที่เราทั้งหลายรับไว้นั้น โอเคก็ในข้อที่23เราเห็นว่าเราสมควรจะยึดมั่นในสิ่งที่เราบอกว่าเราเชื่อ และในข้อที่24ก็เราบอกว่า ให้เราพิจารณาดูกันละกัน และในข้อที่24และ25ก็เป็นเรื่องเดียวกันเป็นคำเติมเต็มเดียวกัน โอเคก็ เพราะเราพูดถึงกันและกัน และในข้อที่25ซึ่งเราเคยประชุมกันนั้นอย่าให้หยุดโอเคก็เราเห็นว่านั้นมัน จริงๆเป็นเรื่องเดียวกัน กับข้อที่24เพราะถ้าเราไม่มาร่วมกันก็เรา จะ เป็นเหตุให้มีความรัก และกระทำกันดีซึ่งกันและกันได้ยังไง โอเคถ้าเราไม่มาร่วมกัน ก็เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ แล้ว ในข้อเหล่านี้สิ่งอื่นที่เราสังเกตก็จะช่วยเราเห็น หรือจะสนับสนุนความ คำเติมเต็ม3ข้อนี้ และเมื่อเรากำลังศึกษาอยู่ก็ นี่จะเป็นงานทำจริงๆโอเคเพราะ เราอาจจะเมื่อเราอ่านในข้อเหล่านี้ เราอาจจะ เมื่อเรากำลังประยุกต์ใช้หรือกำลัง เตรียมคำสอนเราจะพูดถึงสิ่งข้อที่19 20 21และเราจะพูดถึงพระเยซูคริสต์เราจะพูดถึงพระลักษณะของพระองค์เราจะพูดถึงสิ่งที่หรือพันธกิจของพระองค์สิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อเรา และนั้นเป็นสิ่งที่ดีด้วย แต่ มันจะ มีผลกระทบอะไรบ้างและในข้อที่22 23 24ก็เป็นสิ่งที่เกิดจากความคิดหลักนั้นแล้วเพราะ เรามีพระเจ้าแบบนี้เรามีมหาปุโรหิตแบบนี้ก็เราสมควรจะมี เราสมควรจะทำอะไร โอเคก็ และหลังจากนั้นก็มีความ คิดเห็นอีกเพิ่มเติมเรื่องมหาปุโรหิตของเรา ในฮีบรูบทที่10 โอเค ก็ส่วนมากสิ่งที่จะ เมื่อก่อนเมื่อผมเริ่มสอนพระคัมภีร์หลายครั้งผมจะไม่ค่อยมี หัวข้อเรื่องและผมอาจจะสอน ข้อต่อไปข้อ พระคัมภีร์ต่อไป และไม่ค่อยเชื่อมต่อกันกับความคิดหลักของ พระคัมภีร์ที่เรากำลังใช้อยู่เรากำลังศึกษาอยู่ และนี่เป็นสิ่งที่ เราสมควร จะหาเมื่อเรามีย่อหน้าเมื่อเรา ได้สังเกตว่านี่เป็นย่อหน้าหรือเป็นบทหรือเป็นข้อที่เรากำลังศึกษาอยู่เราสมควรจะหา หัวข้อเรื่อง ความคิดหลักและเมื่อเราเข้าใจสิ่งนั้นก็จะช่วยเราเข้าใจทั้งหมดแต่ จนถึงเราเข้าใจสิ่งนั้นก็จะไม่เข้าใจหมด แล้ว เมื่อเราคิดถึง การสรุปนี้ก็เรามีความคิดหลักและเราต้องรู้หัวข้อเรื่องและเราต้องหาคำเติมเต็มด้วย ก็ นี่เป็นส่วนมากนี่จะเป็น สิ่งที่เราจะใช้เวลาในการศึกษาเราจะใช้เวลาในการหาหัวข้อเรื่องและคำเติมเต็ม และ ส่วนมากเราจะคิดถึง ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม บริบท และ บริบท เชิงประวัติศาสตร์ในสมัยของพระคัมภีร์เราจะคิดถึงสิ่งนั้น เพื่อเราจะเข้าใจอย่างชัดเจนหัวข้อเรื่องถ้าเราอ่านพระคัมภีร์และเราไม่เข้าใจหัวข้อเรื่องก็เรา จะเห็นว่าโอเคอาจจะเป็นเพราะเราไม่เข้าใจวัฒนธรรมอาจจะเป็นเพราะเราไม่เข้าใจ บริบท ของประวัติศาสตร์หรือบริบทของ ใช่วัฒนธรรมในสมัยนั้น แล้วนี่คือทำไมบางครั้งเราต้องกลับไปศึกษา กว้างกว่าหรือลึกกว่า แล้ว เช่นในแมทธิว คิดว่าผมพูดถึงสิ่งนี้อาทิตย์ที่แล้ว แต่ผมไม่แน่ใจ ในแมทธิวบทที่5ข้อที่41ถ้าผู้ใดจะเกณฑ์ท่านให้เดินทางไป1กิโลเมตรก็ให้เลยไปกับเขาถึง2กิโลเมตร โอเคก็เมื่อเราอ่านเรื่องนี้ถ้าจะอ่านบริบทของข้อเหล่านี้แม้แต่เราจะไม่เข้าใจเรื่อง บริบทของวัฒนธรรมหรือประวัติศาสตร์ของพระคัมภีร์ในสมัยนั้น เราจะไม่เข้าใจแต่ เราสามารถจะเห็นว่าข้อที่มาก่อนและข้อที่มาหลังก็กำลังสอนว่าเราสมควรจะทำมากกว่าปกติโอเคเราไม่ ในข้อที่38ท่านทั้งหลายเคยได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่า ตาแทนตาและฟันแทนฟัน ฝ่ายเราบอกท่านว่าอย่าต่อสู้คนชั่วถ้าผู้ใดตบแก้มขวาของท่าน ก็จงหันแก้มอีก ครั้งหนึ่งให้เขาด้วย โอเคก็เมื่อเรามาถึงข้อที่41เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ เกณฑ์ท่านให้เดินทางไป1 กิโลเมตร โอเคก็เป็นไปได้ยังไงแต่ หรือเพราะอะไร แต่เราสามารถจะเห็นว่านี่เป็นหมายความว่าเราทำมากกว่าจำเป็นเราทำมากกว่าปกติเราทำมากกว่าจำเป็นต้อง <coughs> ก็ นี่คือทำไม แม้แต่เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ วัฒนธรรมอยู่ทั้งหมดเราสามารถจะเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าได้ ถ้าเราดูบริบทถ้าเราหาหัวข้อเรื่องและคำเติมเต็ม ถ้ามีโอกาสจะศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องวัฒนธรรมก็จะช่วยเราเข้าใจ พระวจนะของพระเจ้าง่ายกว่าง่ายขึ้นและอาจจะ เติม เต็มกว่าแต่ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องคิดโอ้เรา ไม่สมควรจะคิดว่าเราต้องอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ มากกว่าอ่านพระคัมภีร์หรืออ่านเรื่องวัฒนธรรมอยู่เพื่อเราจะเข้าใจพระคัมภีร์ตลอด สิ่งนั้นจะช่วยเราได้แต่ถ้าเรามีพระคัมภีร์ก็ผมเชื่อว่ามันพอที่จะช่วยเรา